เปีย เตรียวโดนเจียพวงแย่ ไปชื่อมอง
สวัสดีครับผมสวัสดีทักทายทาง YouTube แล้วก็แฟนเพจด้วยแล้วกันครับ
ในกระน้องเพิ่มเพียงแค่นี้เพิ่มสระสห ไปชื่อนั่นเองนะเย้
เราระบบเสียงตั้งแต่ บ่ายเลยบอก เราอยู่กันที่วัดโพทองตำบลบ้านยางอำเภอเมืองจังหวัด บุรีรัมย์ครับ
แต่สดายดอกคลูนเนาะ คลูนมันสดายสดายโอ้ย เอ้ย สดายมายากหน่อย ตามตรงตัว อ่าครับผมได้จัดให้ครับ ไว้จอประมาณอาดับตรตึกเดไว้จอสองสา ไอโยโยโย ไว้จอประมาณอาดับในสรุปตักเก็บไปยิงจะมาสองสาไว้เลิกเลิกก็ตัดกับเกิดก็ปีกันนั่งกับปันตรจอกกันนานคลายตันตรลงไป
สะเทือนแน่นอนครับคืนนี้ ลานเบียร์ครับ ลานเบียร์ที่ทีมงานนะครับ ทีมงานผู้จัดเขาจัดให้ครับพี่น้องชาวตำบลบ้านยางครับเป็นงานบุญประจำปีของที่นี่ครับผม เขาจะมีเจ้าภาพนะเจ้าภาพออกค่ามหรสพแล้วก็เก็บบัตรขายเบียร์ หัก ส่วนเจ้าภาพนี่คือจะออกค่าค่ามหรสพให้นะครับแล้วก็ ส่วนเก็บได้เท่าไหร่เนี่ยก็คือบริจาคให้วัดทั้งหมดนะครับผม สุดยอดมากสวัสดีอาจารย์เด้งด้วยครับผม
สวัสดีครับ <laughs>
ฮะสวัสดี ดี เอส พี
ดี เอส พี
เด้งซาวโปร
เลขสามไป
ถูกไหม
ถูกครับผม
ใครด้วยเหรอ
ครับ
เซว่าชอบลิ้น
<laughs>
เย่
จะนับ
เย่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 เอาสังเวยไทยจอย
<laughs>
เอาไม่ได้เจอกันนานครับกับ ดี เอส พี ครับผมเด้งสาวโปรครับวันนี้มากับ ทีมงานกันตรึมของคุณพ่อทรงแสงรุ่งเรืองชัยเนาะ
ครับผม
เซตนี้เซตใหญ่เลย
ครับ
หมดแม็กแล้ว
ติงเกลือบ <laughs> ครับผม
ปิ่งเกือบแล้วนะ ชุดนี้รับงานอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่
ก็เริ่มต้นที่ สองหมื่นสองพัน ครับ
เฉพาะ
เวทีเครื่องเสียง
เครื่องเสียงเวทีไฟ
ครับผม ไม่รวมเครื่องปั่น
ไม่รวมเครื่องปั่นนะ
ครับ
ถ้าบวกเครื่องปั่นไปก็ประมาณเท่าไหร่
ก็เริ่มต้นที่ ห้าพัน ครับ
เครื่องปั่นห้าพัน
ใช่ครับ ขึ้นอยู่กับระยะทาง
สองหมื่นสองก็สองหมื่นเจ็ด
ประมาณนั้นครับ
สองหมื่นเจ็ดแต่ว่าก็ต้องดูระยะทางด้วยใกล้ไกลเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เออ ส่วนมากเห็นจะไปกับกันตรึมบ่อย
บ่อยครับ
บ่อยมาก
ใช่ครับ
กลับมารอบนี้ถือว่าโอเคนะ
โอเคครับ นิ่งแล้วครับ
นิ่งแล้วนะ
ครับผม
ไม่หวั่นไหวแล้วใช่ไหม
นิ่งครับ แข็งโป๊ก
<laughs> อะไรแข็งไอ้ตรงนี้เหรอ
<laughs> กระเดา <laughs>
อีไม่ใช่บริจาคน้ำบ่อยโบ
เอ๊ะเรื่อยๆครับ
อย่าสนมนะ
<laughs> ครับ
ไหนธุรกิจสายสัญญาณยังทำไหม
ก็ยังทำเหมือนเดิมครับ
ทำเหมือนเดิม
ส่งทุกวันครับ
ออกทุกวัน
แต่ว่า มันยังเขาเรียกอะไรครับ มันมันยังไม่คงที่เรื่องการจัดการการบริหารมันยังคือมันรับมาแล้วก็ทำเลยทำเลยเงี้ยยังไม่ค่อยมีเวลาแบบได้ลงโซเชียลเท่าไหร่
อ๋อ
พูดง่ายๆคือไม่มีเวลาโพสต์ครับ แต่ก็รับงานปกติเหมือนเดิม ส่งทุกวันเหมือนเดิม
ก็คือพวกสายสัญญาณทุกอย่างนะครับ
ใช่ครับ
ดิ้งซาวโปรก็ยังทำอยู่
ครับผม
ก็ติดต่อมาได้เนาะ
ครับ
ต้องการสายสัญญาณแบบไหนก็ทักมา
ครับ
สอบถามได้
ครับผม
ราคาแล้วแต่แล้วแต่อุปกรณ์
แล้วแต่เอ่อ
ความยาว
ครับ แล้วแต่รายละเอียดงานครับ
เออรายละเอียดของงานอันนี้ก็มาพูดคุยแต่วันนี้เราจะมานำเสนอชุดเวทีเครื่องเสียง
ครับผม
วันนี้ลงซับเบสค่าละกี่ใบ
ข้างละ สิบสอง ใบครับ
ค่าละสิบสองใบเป็นตู้ตีเองเลยใช่ไหม
ตู้ที่เองครับ
มีสูตรของมันไหม
ผมไม่รู้จะเรียกสูตรอะไรดีครับเพราะว่าเมื่อก่อนมันเป็นสูตร bandpass กระแทกข้างอะไอ้ที่เป็นช่องลมวงรีอะ
อืม
เหมือนตู้หนังครับ
อืม
แล้วก็ตัดหน้าออกก็ทำ port เข้า แล้วก็มาประยุกต์ใช้จนถึงสูตรทุกวันเนี้ยครับผมก็ยังไม่รู้จะตั้งชื่อสูตรอะไรแต่
อืม อืม แต่เป็นสูตรของของทีมงานเอง
มันเป็นแนวแนว bandpass ใช่ครับ
ก็เหมือนว่าเป็นแบรนด์พาร์ทนั่นแหละ
ใช่ครับ bandpass
แต่ว่าเป็นสูตรของตัวเอง
ครับผม
ดอกลำโพงที่ใช้ล่ะ
ตัวนี้ Challenger ครับ
กี่วัตต์
พันห้าร้อยวัตต์
Challenger พันห้าร้อยวัตต์นะครับพี่น้องครับ
ดอกเดิมตั้งแต่เจ็ดแปดปีที่แล้ว
โอ้หารักเลยเมื่อไหร่มีโครงการจะเปลี่ยนไหมหรือว่าใช้ไปก่อนมันยังยังดีอยู่นะ
ก็ รอ มันก็ดีครับแนวเสียงมันก็ยังได้อยู่
ได้อยู่เนาะ
ครับ ก็ยังลังเลอยู่ว่า ต้องดูแบบหลาย ๆ ทีมว่าตัวไหนที่ว่าโอเคที่สุด หมายถึงว่าใช้ระยะยาวเสียงดี
อืม
แล้วก็ บริการหลังการขายอะไรประมาณนี้
เพราะเราจะเปลี่ยนปีต่อปีก็ไม่ไหวเนาะ
ไม่ไหวหรอกครับ ผม
แพงมากเลยนะ
ไม่มีทุน
จริง
ครับ
จริง มาวันนี้ข้างละสิบสองครับผมนะฮะโลโก้ก็จะเป็น ดี เอส พี อย่างเงี้ยแหละพี่น้อง เรื่องสายสัญญาณทุกคนน่าจะรู้จักเขาอยู่นะครับ Ding Sound Pro ครับ Facebook นะฮะ สวยงามเสียงกลางล่ะ
เสียงกลาง สิบห้า นิ้วครับ
กลางสิบห้านิ้ว
ครับผม
ดอกของอะไร
ดอก P Audio สิบห้าบี
P Audio
เอ็ม ครับ
สิบห้า บี เอ็ม ใช่ไหม
ครับผม
เสียงแหลมล่ะ
เสียงแหลม เค ที เอช แบบคู่ครับ
หลายคู่
ตัวคู่ใช่ครับ
โอ้
ไอ้ที่เขาเรียกปากอะไร เอ็กซ์ แซด สามหก ที่มันเป็นแผ่นเหล็กตรงกลางครับ
เออ อ๋อ
ใช่ครับปาก
ผมก็เอาไปนะแต่ผมยังไม่เคยเห็นน้อง
ใช้หลายเจ้าอยู่ครับปากนี้
เปลี่ยนอันนี้เสียงแหลมนี่เปลี่ยนมาใหม่หรือว่าไง
เสียงแหลมเปลี่ยนมาใหม่ไหม ก็ใช้ครั้งสุดท้ายก็ก่อนผมจะไปโรงงานครับ ที่ว่าช่วงปีหกสองหรือเปล่า
สองปีสามปีที่แล้ว
ก็น่าจะห้าปีได้อยู่
ห้าปีแล้ว
สี่ปีประมาณสี่ปีครับ
สี่ปีนะ
ครับ
เสียงแหลมตัวนี้ อื้อ
แต่เสียงกลางน่าจะเกือบสิบปีครับ
ตัวดอกนะ
<laughs> ใช่ครับ
ตู้ล่ะตู้กี่ปีแล้ว
ตู้นี้เพิ่งทำปีที่แล้วครับ
ตู้เสียงกลางนะ
ตอนใช่ครับ เพิ่งทำตอนต้นปีที่แล้ว
ตู้เบสล่ะ
ตู้เบสตัวตัวชุดฝั่งนี้ก็ก่อนผมไปโรงงานสองปีประมาณปีหกสอง
อ่าชุดนี้นะ
ตัวนี้หกสองตัวนั้นปีที่แล้ว
ตัวนี้หกสอง อ๋อตัวนั้นคือทำใหม่
ครับผม
ทำใหม่พร้อมเสียงกลางใช่ไหม
ใช่ครับทำทำหลังเสียงกลาง
ทำหลังเสียงกลางนะ
ครับผม
ตอนนี้เสียงกลางข้างละแปด
ข้างละแปดครับ
อู้สิบห้านิ้วเอาอยู่นะเว้ย ไป
มันก็ได้อยู่ครับ เอาเอาเอาอยู่ครับ
ได้ เพราะมันเป็นหนาเอ้ยมันเป็นปากใหญ่เนาะ
เสียงมัน ครับ มันดันดันได้อยู่ ดันได้เยอะอยู่
อืม
ลูกโลลูกอะไรมันก็มา
ไปดู power ดีกว่า เข้าตรงไหนนี่
เข้านี่เลยครับง่ายๆมุดแป๊บนึง
เอามุดไป จะ sound check กันกี่โมงเนี่ย
ก็รอนักดนตรีมาสัก ห้าโมง
วันนี้วงอะไรอ่ะ
วงหน้ามีครับ
หน้ามีแบน
หน้ามีแบนครับผม
ที่เองใช้ของ เอ็ม ดี เอส ทู ตั้งแต่เมื่อไหร่
ก็ตั้งแต่รุ่นแรกเลย รุ่นที่โลโก้ยังไม่มา
ของช่างตู้อ่ะนะ
ครับผม
ช่างตู้สีขอรภูมิครับพี่น้องอันนี้ขับอะไรขับโล
นี่ขับ low ครับ คือผมผมขับคนละฝั่งเลย
โล อ๋อ
เราจะให้บองดำตัดสินดูว่า อันไหนเป็นอันไหน <laughs> ครับ
อ๋อแล้วจะฟังกันยังไงออกวะ
ก็อันนี้ก็อยู่ฝั่งหนึ่งเลยฝั่ง L อันนี้ก็อยู่ฝั่ง R เลยครับ คือมันจะไม่ไม่เขาเรียกอะไรนะ
อันนี้รุ่นไหนตัว K บ่สวิตบ่
ครับครับรุ่นเบเกอร์
เบเกอร์นะ เก้าเก้าศูนย์สองเบเกอร์ครับ
ครับ
อันนี้อยู่ฝั่งไหน
อันนี้ฝั่งสายดำฝั่งนู้นครับ
ฝั่งนู้น
ฝั่งตู้ใหม่
นู่นฝั่งนู้นตู้ใหม่นะ
ครับ
อันนี้เอานี่
ดอกดู อันนี้ฝั่งนี้ครับ
อันนี้ฝั่งนี้
ครับผม
เอาแล้วตัวไหนขับเสียงกลาง
เสียงกลางเป็นตัวนี้ครับ
ไวเปอร์
ไวเปอร์
เอ้ยเริ่มเป็นที่ฮิตเหมือนกันนะ ใครเอามาเอามาขายนี่ไวเปอร์
ของเสียงไพศาล
เสียงไฟสารใช่ไหม
ใช่ครับก็เขา พูดง่ายก็คือเขาก็สนับสนุนด้วยครับเขาก็ช่วยเหลือทุกอย่าง
เออ ก็ได้ราคาพิเศษมา
ใช่ได้ราคาพิเศษแล้วก็ถ้าใครสนใจก็ติดต่อผ่านผมได้ก็มีราคาพิเศษเป็นราคาราคาผมเลย
อืม
ครับก็คือผมจะไม่บวกเพิ่มไม่ไม่อะไรเลย
อืม
ครับ
ก็คือถ้าใครสนใจไวเปอร์นะ ตัวนี้เอามาขับกลางแหลม
กลางแหลม
อ่าแล้วโปรยู
ไม่ไม่ขับกลางครับอันนี้จะเป็นแหลม
อ๋อสามทาง
ใช่ครับ
อันนี้จะเป็นกลางขับกลางครับผมไวเปอร์ขับกลางโปรยูโรเทคขับแหลม
ใช่ครับ
เอ่อ channel ละกี่ดอกแหลม
แหลม channel ละ
channel กี่ใบ
ตัวนี้ channel ละสามดอก
สาม
สามดอกหมายถึงสามสามตู้
สามตู้
channel ละสามตู้
อ่า
ครับตู้ละแปดโอห์ม
เออเอาโอเค มันเหลือตัวหนึ่ง
ก็คือก่อนหน้านี้ผมใช้สี่สี่เครื่อง
เออ
ตอนนี้เอาไปเปลี่ยนพัดลมอยู่
อ๋อ
ก็คือจะใช้สี่เครื่องแล้วก็ตัวนี้ก็เลยเอามาขับมอนิเตอร์ก่อน
อืมอืมอืม
ตัวนี้ก็พักพักการใช้งาน
เอาพักการใช้งานตัวนี้ ดี เอส พี ใช้ตัวไหน
ตัวเดิมครับผม
ดี บี เอ็กซ์
ครับ
Direct พี
น่าจะสิบปีแล้ว
เอ ทู อ่า Direct พี เอ ทู
ครับตัวเดิมเลยครับ
โอ้ใช้ดั้งเดิมนะ
ไม่ได้เปลี่ยนกับเขาเลย
ตั้งแต่สมัยอกหัก
ตาม ตามเขายี่ก่อนก่อนนี้
<laughs>
ก่อนเข้ามหาลัยอีกครับ
อีทุกวันนี้เขาไม่อกหักแล้วความรักเขาหวานแหวว
โอ้กระตระกระเตร
แล้วก็ เอ็กซ์ สามสอง แรก
ครับผม
นะครับ
เดี๋ยวผมมีอะไรจะบอกด้วย
ว่า
ไมค์ที่ผมหายตอนนั้นตัวนี้ใช่ตัวนี้ครับ
เออ
ที่ว่าหายตอนงาน demo ที่ศูนย์ศิลปาชีพ
เออ
ตอนนี้หาเจอแล้วครับก็ ขอขอบคุณบิ๊กซาวชุมแพนะครับที่ส่งมาให้แล้วก็ผ่านการประสานงานจากปาโชคชาลีครับ
เออ
พอดีลูกน้องเขาบอกว่าลูกน้องเขาน่าจะลืมแล้วก็คิดว่ามันเหมือนกัน
เป็นไหมเออ
ก็เอาขึ้นรถก็อะไรเงี้ยก็เลยน่าจะไปเจอทีหลังก็เลยส่งให้
อ๋อ เขา
ที่ว่าตัวไม้มันหายไปตัวหนึ่งตอนงาน
เออเออ
ครับตอนนี้เจอแล้ว
เจอแล้ว
ที่ผมเสียดายไม่ใช่อะไรหรอกจะความแต่อันนี้มันเป็นมันเป็นหัวชัวแท้ครับ
เออ
หัวชัวแท้มา
อ๋อที่เสียดายนะ
ใช่ครับผมเสียดายมากเลย
เอาแต่ก่อนเขาใช้หัวของชัวแท้เลยเหรอ
มันเป็น เนี่ยครับถ้างั้นผมผมผมไม่เป็นผมไม่ซีเรียสแต่นี่มันมันหัวชัวแท้ครับเสียดายแนวเสียงมัน
เออจะจะดีได้หาเจอนะ
ใช่ครับ
อืมเดี๋ยวสัญญาณดีไหมตัวนี้
สัญญาณดีอยู่ครับ แต่ถ้าตัวเดิมมันก็อย่างว่าแหละมันก็โอเคครับในในระดับหนึ่ง
แต่นี่เปลี่ยนหัวมา
เสร็จผมเปลี่ยนไว้มา
เปลี่ยนไว้หัว
เลยเสียงมันก็เลยดีขึ้นครับ
มา มอนิเตอร์กี่ออก
คืนนี้เล่นเจ็ดออกครับ
เออ
เจ็ดออกแทบไม่พอเลยครับ
ว่า
ที่จริงต้องแปดถึงจะพอครับวงนี้
แล้วไม่ใช่ต้องใช้ stage box
ก็ มันก็เต็มพอดีเป๊ะไม่ขาดไม่เกินเลยครับ ตอนนี้
เอาเอาดนตรีกี่ลาย
ดนตรีตอนนี้ ยี่สิบสี่ลาย
ยี่สิบสี่ลายบวกอีก
แต่แต่มันเข้าได้แค่ยี่สิบสองลายตอนนี้
ดนตรีเข้ายี่สิบสอง
ก็เลยเสียสละออกสองลายครับ
อืม
แต่พอดีว่าทอมทอมเขาใช้แค่สามลูกปกติจะสี่ลูกนะครับ
อืม
ก็เลยได้สามลูกก็พอดี
อืม
เพราะวงนี้มีสามลูกพอดี แล้วก็ ไมลอยเขาใช้สามตัว
อืม
สามลาย
อืม
มันก็เลยเยอะมันก็เลยเต็ม
อืม
เครื่องเป่าอีกสามลาย
เออนี่มันหนักเครื่องเป่า
แล้วก็ทอมทอมสดอีก
อืม
อีกสองลายอีกนั่นแหละครับ เลยเต็ม
เออ
เฉพาะชุดไม้ก็เกือบสิบลายแล้ว
เอางี้เองเปิดทีละข้างให้ฟังได้ไหม ที่ที่
เปิดทีละค่า
ที่เด้งบอกว่าอันนี้ ที่ว่า จะให้ฟังว่าอะไรนะ เอ็ม ดี เอส ทู กับทาร์ปมันอยู่คนละฝั่งกัน
ครับ
มันก็ต้องเปิดทีละทีละฝั่งดิเด็ก
ใช่ครับ ได้
มันมันเปิดฝั่งเดียวมันเปิดพร้อมกันเอาเปิดพร้อมกันก่อน
เปิดพร้อมกันก่อน
เปิดพร้อมกันก่อนแล้วซ้ายขวานะ
แล้วก็แพน
เออแพนซ้ายขวา
ครับ
อ่า
บองดำก็ลองลองตัดสินดูเนาะ
เอา ไม่ไม่ไม่ต้องตัดสินหรอกครับเราให้ฟังแค่เรื่องน้ำเสียง
ได้ครับ ครับ
ให้ฟังแค่เรื่องน้ำเสียงก็พอแล้ว เดี๋ยวมาฟังกันครับฟังฟังอ่าแบบ ตรงกลางก่อน เปิดพร้อมกันแล้วก็ค่อยแพนซ้ายขวา power แต่ละตัวเขาก็จะมีเอกลักษณ์ของเขาแหละนะพี่น้องครับแล้วแต่คนชอบครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ เอามา อันนี้อะไรตรงกลางก่อนนะ เอาหมดก่อน
อ่ะช่วงนี้ขออนุญาตเช็คเสียงชั่วคราวก่อนนะคะ
อันนี้ เอ็ม ดี เอส ทู ครับ
โอ้ ปริงไงวันปริง เวียสนาเดียงกัน สัก ถ้า บังดำใดวันเนียงรถ มองเอ้ยถ้าแม่มันเจ๊ชนะใจ
อันนี้ฟังครับ
เอาฟังท้าแบบไม่ฟังเสียงกลางนะครับผม เอามา เอ็ม ดี เอ็น ทู เอาตรงกลาง
วัดรู้สองถ้าบอกเอ่ยบอกรัวสีว่าตามกรรม หากโอ้ บอกรับพระคนี มองเอ่ยตุนเพ ระเฮ กรา ถ้าตุโอนว่ารับกา มองเอ่ยแม่จัดว่าปีระบาย เปียกเอ้ยสัญญา เปียกเอ้ยว่าอัน ใหญ่ ถ้าแม่จัด ว่าเมียนทำไม สงสารว่าโอนเอ่ย คืนกี่ว่าเนี่ยมี
พอแล้ว เครื่องปั่นกิโล
ตัวตัวนี้เอามาฮะเอหกสิบครับ
หกสิบ
ครับผม
พร้อมไอระบบไฟอะไรพอไหมพอ
ก็ตึงพอดีครับ
ตึงพอดี
ครับ ไม่ ไม่ขาดไม่เกินเท่าไหร่
ฝากอะไรกับ เอฟ ซี ไหม
ก็ฝาก <laughs> ติดตามผลงานด้วยนะครับ ก็เขาเรียกอะไรนะ
ถ้าอยากจ้างชุดนี้เฉพาะเครื่องเสียงเวทีไฟ อยู่ที่ประมาณถ้ารวมเครื่องปั่นด้วยอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพันแต่ราคามันสวิงได้เพราะต้องดูระยะทางที่ไปทำการแสดงด้วย
ครับ ใช่ครับ ต้องครับ
อ่าหรือไม่ก็อันนี้ก็ต้องขอบคุณพ่อส่องแสงรุ่งเรืองชัยเนาะ
ใช่
รู้สึกว่าจะเรียกใช้เด้งซาโปรหลายงานอยู่
ก็ก็บ่อยๆอยู่ครับ ได้เรื่อยๆครับ
บ่อยอยู่เนาะ อืม เอาสายสัญญาณ
ครับผมสำหรับสายสัญญาณสายลำโพงนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ รับทำตามสั่งทุกรูปแบบครับ ติดต่อได้ที่ Facebook เด้งซาวโปรครับเบอร์โทร
ภาษาภาษาไทยเนาะ
ครับผม
เด้งซาวโปรภาษาไทย
ครับ
อาเบอร์โทร
ศูนย์เก้าแปด เจ็ดเก้าสอง แปดสี่สี่เจ็ด ครับผม
ครับผมอ่ะ
ครับ
อ่ะคลิปนี้ก็ขอบคุณเด้งซาวโปรด้วยเดี๋ยวเรารอฟังเสียงตอนเล่นสดอีกสักคลิปหนึ่งดีกว่า
ครับผม ครับผม
อ๋อเนาะตอนนั่งดนตรีมา
ครับผม
อันนี้ก็คือพาทุก ทุกท่านมาฟังดูครับระบบเสียงก่อนที่จะทำการแสดงคืนนี้ครับของกระตรึมส่องแสงรุ่งเรืองชัยครับผมกับทีมงาน ดี เอส พี เด้งซาวโปรครับ